เพื่อนๆครับ โอ้สิ่งที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือลำโพงนะเพื่อนนะลำโพงทีวีนี่ครับเพื่อนๆลำโพงทีวีนี่นะ แปดโอห์มเจ็ดวัตต์ปัดโท เจ็ดวัตต์ตัวนี้ ดังแห้งเลยแบบนี้ ก็คือลำโพงตัวนี้มันน่าจะขาดแล้วนะครับเพื่อนๆพอดีผมจะซ่อมลำโพงไม่ใช่อะไรหรอก คือทีวีเข้ามาซ่อมอาการอื่นนั่นแหละ แล้วทีนี้มันลำโพงมันมีปัญหาด้วยนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งวัดดูมันก็ ขาดแล้วนะครับ ไม่ขึ้นแล้วนะครับนะ นี่มิเตอร์ไอ้นะ อืม อ่านะครับทีนี้ผมจะซ่อมลำโพงนะซ่อมลำโพงมันต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะเนี่ยจะเอาหน้าเนี่ยมันออก แผ่นหน้ามันเนี่ยโดยการเอาทินเนอร์ใส่นั่นเพื่อนนะ แต่แต่ต้องเอานี้ออกด้วยนะครับไอ้สายสะดือมันนะครับนะเอาออกก่อนนะครับ อยากจะทำให้เพื่อนดูนะเพื่อเพื่อนอยากจะลองทำเล่นดูไปเจอลำโพงมาไปเจอลำโพงที่ร้านของเก่ามา ไปเจอลำโพงที่ไหนมาหรือรวมไปถึงทีวีเพื่อนๆลำโพงขาดแล้วไม่อยากจะซื้อใหม่เลยอยากจะซ่อมอ่ะ อ่าอยากจะซ่อมอ่ะอยากจะซ่อม อ่าเพียงแต่เพื่อนๆก็มีเครื่องมือทางช่างของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องมือช่างเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะครับ ที่ดูดตะกั่วหัวแรงอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนก็ทำเป็นงานอดิเรกได้นะครับแต่ผมทำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนลำโพงมันก็ง่ายมากนะเพื่อนนะแต่ว่าบางทีมันเป็นการซ่อมเสริมไปนะครับ เขามาซ่อมอาการอื่นแล้วมันมันเสียลำโพงด้วย ซ่อมเลยครับเราว่างอยู่แล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ดูดดูดดูด ดูดตัวนี้เพื่อที่จะเวลาเราซ่อมเสร็จเราจะได้งัดลงมาม่องนี้นะเพื่อนนะ เห็นไหมโอ้สบายทีนี้เพื่อนก็เอาทินเนอร์ใส่นะ ทินเนอร์ใส่ขอบพวกนี้นะเพื่อนนะ ใส่เลยเพื่อที่จะละลายกาวนะครับนะละลายกาวใส่เลยใส่เลยใส่เลย นี่ อีกสักหน่อยกาวมันจะละลายเพื่อนอาจจะต้องทิ้งไว้หน่อยหนึ่งแล้วลองแกะดูนะ อุ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้องปล่อยให้ทินเนอร์ทำงานก่อนนะครับเนี่ย อุ้ยอุ้ย เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว นี่เห็นไหมนะครับนะ เออกาวมันเริ่มละลายแล้วแต่ละลายได้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักเนี่ยต้องรอก่อน อันนี้ออกก่อนก็ได้เนาะไม่เท่าไหร่ทีนี้ติดใหม่ก็ได้ นี่นะครับนะเห็นไหมเห็นไหมโอ้ละลายแล้วนะครับนะ เนี่ย <laughs> เออนะครับเอาใส่อีกเอาใส่อีก ใส่เยอะๆหน่อยนะครับนะใส่เยอะๆหน่อย จริงๆแล้วมันต้องใส่แล้วปล่อยให้มันละลายนะครับนะปล่อยละลายใจเย็นหน่อยก็ได้นะครับ มันเหมาะสำหรับคนว่างนะครับเพื่อนนะนี่ว่างนะนี่ถอดตัวนี้ออกนะนี่ว่างมันว่างได้เองเลยเนาะ นี่ ถอดออกแล้วกันนะปล่อยให้มันละลายเด้อเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนเด้อ <laughs> หยุดภาพไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกิน เนี่ยมันเริ่มละลายแล้วเพื่อนก็ทำอย่างนี้นะเพื่อนนะ เอ๊ะนี่เห็นไหมโอ้โหเริ่มนี่ฮะเข็มอันละ บาทดวงละบาทพี่น้อง <laughs> ขนาดนั้นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้ จะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับนะนี่เหนียวหน่อยนี่เห็นไหมหลุดแล้วซ่อมยังไงต่อครับเอาไงต่อทีนี้ จะจังไดนอกแบบนี้ จะจังไดนะพี่น้อง เอากาวใส่ตรงนี้ดิโอ้ยไม่ใช่เอาเอาทินเนอร์เทลงไปตรงนี้นะให้ตรงนี้มันละลายเนาะ เททินเนอร์ลงไปเอามาลองดูนะครับนะ โอ้ยเห็ดเป็นบ่น้องไข่นี่ นี่ทินเนอร์ก็จะละลายแล้วครับทีนี้มันก็จะเป็นละลายกาวนะเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ตัวนี้ต้องทิ้งไว้นานนะครับนะนานเลยเนี่ยมันถึงจะละลายเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ละลายนี่เห็นไหมถ้าถ้าเราเททินเนอร์ลงไปมันยังไม่ละลายนี่ให้เรารอก่อนนะเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันถึงจะละลายนะรอแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวมันเสร็จก่อนเนี่ยมาเล่าให้ฟังรอก่อน อ่าสามนาทีผ่านไป นี่สามนาทีแล้วเนี่ย ที่ผมเททินเนอร์ลงไป นี่ผมก็ขยับดูนี่มันเริ่มมันเริ่มจะละลายแล้ว นี่เห็นไหม ค่อยๆแกะออกแงะๆออกอย่างนี้นะนะนี่เห็นไหมมันกำลังจะขาดแล้ว <laughs> นี่เห็นไหมโอ้มันจะมีผู้ใดเป็นบ้าสอบคือข่อยบ่นี่ฮะระวังด้วยตอนนี้กำลังจะเสียรูปทรงแล้ว ดูนะครับนะ โอ้ ขาดขาดขาดนี่ลุ้นนะครับนะเราเราทำเล่นกันนะครับจริงๆแล้วลำโพงไปหาซื้อมาเปลี่ยนตัวละร้อยบาทนี่แหละเราทำโกโก้ให้คนโง่สงสัยเล่นเฉยๆนี่ ว้ายไปเราคนโง่ โง่อยู่บ่โต <laughs> ย้อน ย้อนมาเล่นด้วย เนี่ยครับนะแกะออกมาแล้วนะครับนี่นี่ถ้ากาวถ้ากาวมันละลายมันจะออกง่ายหน่อยนะครับเพื่อนนะเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมโอ้ยเร็วเลยทีนี้ เร็วเลยนะครับนะ นี่ทำเล่นกัน เพื่อนเพื่อนอยากจะทำเล่นนะครับเขาบอกว่าลำโพงทีวีซ่อมไม่ได้มันซ่อมได้อยู่นะนี่ซ่อมแบบนี้แหละ <laughs> นี่ อุ้ยกาวละลายมาหอดพี่ละพี่น้องมันหลายโพดมันหลายโพดโอ้ยไก่ละลาย แล้วเรามาดูนะครับนะมันจะขาดนี่เนี่ยเห็นไหมเอ่อถ้าถ้าทองแดงมันสวยๆอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันยังไปได้อยู่แล้วทีนี้มันมักจะขาดอยู่แถวๆนี้นะเพื่อนๆนะ จากจุดอย่างนี้มาเนี้ยนะจุดนี้มาเนี้ยนะครับแล้วดูว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะ มาขูดขูดหาหน่อยหนึ่งมันขาดอยู่ทางไหนวะเนี่ย มันเกิดขาดอยู่มองใดนะครับ โอ้ไม่เห็นขาดเลย ตัวนี้แหละโอ้ไม่เห็นขาดเลยแสดงว่าขาดจากนี้มานี่เนาะ นะครับ โอ้ไม่ขาดเลยเว้ย ไม่ขาดเลยถ้ามันไม่ขาดเลยทำไงเพื่อนไม่ขาดก็ทำให้มันขาดสิครับนี่ไง นี่ไง ขาดแล้ว เออลอกจุดนี้ปึ๊บมาไว้ตรงนี้ลอกจากนี้มาไว้ตรงเก่ามัน เนี่ยเอาออกอันละรอบพอแล้วทำไงต่อขูดกาวตรงนี้ออกหน่อยจิ้มตรงนี้หน่อย จิ้มตรงนี้หน่อย <laughs> แล้วทีนี้ก็แหย่ลวดเข้าไปตรงที่เราจิ้มเนี่ย แหย่ไปไหนอ่ะแหย่เอามาบัดกรีใส่จุดนี้ไง จุดนี้ครับ พอบัดกรีเสร็จมันก็จบแล้วก็แค่นั้น แล้วปล่อยให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวทำในนี้มันไม่ได้มันจะละลายมันจะหลุดออก นะครับ ก็คือตัวนี้มันเป็นงานซ่อมเสริมนะทำเสริมนะทำเสริมไปนะครับจริงๆไม่มีค่าแรงนะตรงนี้ไม่ได้คิดค่าแรงในส่วนนี้ แต่เพื่อนๆเนี่ยจะถือลำโพงไปให้ทางร้านเขาซ่อมร้านเขาไม่ซ่อมนะครับเขาจะขายตัวใหม่ให้นะครับตัวนี้เพื่อนๆต้องทำเองนะครับผมทำเล่นเฉยๆนะครับเพื่อน ไม่ได้ทำตัวนี้เพื่อให้เป็นการรับซ่อมนะครับตัวนี้เป็นการเสริมคือในกรณีของเอ่อเพื่อนๆเอาทีวีมาซ่อมแล้วมันเกิดอาการลำโพงมันไม่ดีลำโพงมันขาดเราเสริมไปเพราะว่าบางทีเราไปหาลำโพงมามันมันไปหาซื้อไม่ได้แล้วก็มัน หนึ่งละไปหาซื้อลำโพงไม่ได้สองต่อมาก็คือค่าใช้จ่ายมันจะบานปลายตัวนี้ซ่อมเสริมไปให้ลูกค้าไปนะครับเพื่อความแฮปปี้ <laughs> ไปให้มันแห้งนะครับเดี๋ยวนี่มันแห้งแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ผมก็เอาแย่ๆลงไปอย่างนี้นะเฮ้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยทำเล่นเนาะ แล้วทีนี้ก็เอามาบัดกรีใส่ด้านล่างก็ติดกาวจะเป็นอีบ็อกซี่หรือกาวเหลืองๆแบบนี้ก็ได้ ไม่ไรหรอก แต่ทีนี้เอาออกรอบหนึ่งก็คงจะไม่มีปัญหามีผลอะไรกับค่าความต้านทานหรอกเนาะ รอบเดียวนึงดำรอบนี่ อ่าเอ้ย อุ้ยมันต่อแล้วเนี่ย ต่อแล้วเนี่ยเห็นไหม ไว้มิเตอร์ขึ้นบ่สุด <laughs> โอ้ยว่ากันไปพี่น้องเอ้ย เพื่อนมีใครทำอย่างผมไหมเนี่ยซ่อมลำโพงแบบขั้นเทพเด้อนี่เด้อ ไม่ค่อยมีใครซ่อมกันหรอกซื้อใหม่อันนี้ทำให้ดูว่ามันซ่อมได้อยู่นะ นะครับ ไม่ได้เอามาทำเป็นธุรกิจการค้าในเนี่ยนะการซ่อม ปาดลำโพงสิบเอ็ดโอห์มพุ่นบอกลำโพงแปดโอห์มตัวพี่น้องโอ้ดูดูความต้านทานในสายก่อนนะครับนะ อืม แปดโอห์ม <laughs> โอเคโอเคโอ้ ทีนี้ประกอบเด้อ ประกอบไม่ใช่อะไรที่มันเป็นเรื่องยาก ก็เอากาวติดเข้าไป สายสะดือสองเส้นมานี่ก็เอาแหย่ลงไปเอากาวใส่ด้านในด้วยนะเด้อเด้อ นี่เด้อก็วางลงไปนะครับมือเถียงเด้อวางแปะลงไปกดกดดูอย่าให้มันเบียด แล้วทีนี้ก็บัดกรีตรงนี้ ก็พร้อมใช้งานมีแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นงานศิลปะในการทำเพื่อนๆก็เอากาวกาวเหลืองๆแบบนี้ละนี่ป๋องมันเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่ากาวยาง กาวอีบ็อกซี่มันจะแพงไปกาวยางเด้อตีดนั่นแหละเด้อตีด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  ตัวนี้เพื่อนจะทำได้ดี หรือไม่ดีฝีมือจะปาณีตหรือไม่อย่างไรไอ้ตัวนี้มันอยู่ที่ ฝีมือด้านศิลป์ของเพื่อนนะครับว่าใครจะมีศิลป์ไหมครับนะ <laughs> แล้วก็ติดกาวนะครับ กาวมันจะแลบลิ้นก็ช่างมัน เพราะว่าอีกสักหน่อยนี่มันแห้งกาวพวกนี้ก็จะหายอันตรธานหายไปหายวับไปกับตา ไม่เห็นกาว นี่ก็บัดกรีที่เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ก็วัดดู ก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนมันถึงจะลองเสียงได้เนาะพูดถึงเนาะ นี่ก็คือการซ่อมลำโพงนะครับ นะครับนะเพื่อนๆนี่ก็คือการซ่อมลำโพงแบบขั้นเทพ นะครับขั้นเทพแล้วเนี่ย ก็คือการทำแบบนี้เนี่ย ผมทำให้รู้ว่ามันทำได้ แต่ช่างไม่ไม่ทำไม่ไม่นิยมทำกันหรอกครับเพราะว่ามันเปลี่ยนใหม่มันดีกว่า ง่ายกว่า เห็นไหม ดังแล้วเนี่ย ฟังนะครับ ผมจะใช้ในกรณีที่หนึ่งครับการซ่อมเครื่องแล้วมันหาซื้อลำโพงไม่ได้ เป็นการซ่อมเสริม เป็นการเสริมไป นะครับ จะคิดเป็นในกรณีที่จะมารับจ้างช่อมช่อมช่อมมาสั่นไว้ ภาษาไทยมันก็เป็นจังซี่แหละภาษาไทยอีสานนะพี่น้อง ออกอักขระไม่ถูกต้อง มันก็เหมาะสำหรับเอาไป เสริมเติมอย่างที่ผมกล่าวนะครับ การเปลี่ยนมันง่ายกว่าที่ผมทำให้เพื่อนดูนี่สิบกว่านาทีเลยนะเนี่ยนะ แต่จริงๆแล้วเวลามันจะมากกว่านั้นนะครับเพราะว่ามันต้องรอให้กาวแห้งให้ทินเนอร์มัน ทำงาน มันจะใช้เวลามากกว่าที่เห็นในคลิปวิดีโอเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับ ในการเปลี่ยน กับการมาซ่อมแบบนี้เนี่ย <laughs> นะครับมันเสียเวลานะมันเลยไม่มีใครมาซ่อมนะครับ ทำให้ดูว่า มันทำได้เดี๋ยวเอาเครื่องมันมาใส่แล้วเราก็มาฟังเสียงนะครับ ลองเครื่องนะครับลองเครื่อง เครื่องได้บาท ดังให้ค่อยบ่เนาะ
ในช่วง สรรพสินค้าแห่งหนึ่งในออสเตรเลียนั่นเอง ทีนี้คำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญออสเตรเลียก็บอกว่า แต่เดิมที่มีระยะเวลาที่สัมผัสกัน
โอ้โหดังดีนะวะ
สิบห้า นาที ก็อาจที่จะมีความเสี่ยงนั้น ปรากฏว่าตอนนี้สัมผัสกันเจอกันแค่ผิวเผินประมาณ สิบ วินาทีก็อาจจะติดเชื้อได้แล้ว ถือว่าเป็นประเด็นที่น่ากัง
ปิดแล้ว โอเคนะครับผมก็ซ่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วลำโพงตัวนี้มันเป็นของทีวีโซนี่นะครับนะ หาซื้อไม่ได้หรือไม่อยากจะซื้อก็ซ่อมเอาเหมือนช่างวิทย์ทำนี่ล่ะ โอเคนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ใส่ได้แบบ อ้าวซ่อมลำโพง